สนับสนุนโดย Pronop Academy สนับสนุนโดย Art of Golf Design Your Game Men Trick นะฮะสนับสนุนโดย Pronop Academy ฮะวันนี้อยู่กับพี่นพเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับพี่นพ
สวัสดีครับบาสครับ
โอ้โหวันนี้หยิบไม้มานี่จะเอามาตีผมเปล่าฮะเนี่ยหรือเอาไว้ตีนักเรียนปกติ
อืม เป็นอาจารย์ประจำชั้น <laughs> ไม่เคยไม่เคยไม่เคยนะฮะ
ไม่เคยนะปกติอันนี้เนี่ยไม้นี่เอาไว้ทำอะไรพี่นพ
อ่า คืออันนี้เป็น alignment stick นะผมก็เชื่อว่านักกอล์ฟหลายๆคนก็คงมีติดถุงเอาไว้
อืม
เพราะว่ามันใช้ได้หลายอย่าง
ใช่ ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งลายอาจจะตำแหน่งบอลการยืน
อ่า ใช่โอ้ยืนทุกอย่างเลยแล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดไม่มีอะไรเอาไว้เขี่ยปรับแอร์อะไรก็ได้
อืม อ่า
<laughs> ไม่ใช่นะ
<laughs> เอางั้นเลยนะ
เอางั้นเลยโอเค
<laughs> นะครับ ก็ประโยชน์หลายอย่างนะ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาสาธิตวิธีการใช้ alignment stick 1 วิธีแล้วกัน
ครับ อืม ครับ
นะเป็นเรื่องของการเพิ่ม speed ในการ impact
โอ้โหอันนี้เนี่ยหลายๆคนชอบมากเพิ่ม speed กลายว่าเพิ่ม
โหคือ อืม อืม ครับ
speed speed ปุ๊บเนี่ยต้องตีไกลขึ้น smash ขึ้นโอ้โหอันนี้นี่นักกอล์ฟทุกคนชอบตีไกล
ครับ ต้องตีไกลขึ้น ใช่ ใช่นะครับ ดังนั้นวันนี้มาฝึกกันดีกว่าว่าทำยังไงเราจะเพิ่ม
ครับ อือฮึ
speed ได้นะครับ
ครับ
ก็หลักๆวันนี้จะเป็นเรื่องของข้อมือแล้วกันนะครับโดยข้อมือเนี่ยเวลาที่เราเข้ามาปะทะลูกเนี่ยนะ
อืม ครับ
ข้อมือทั้งสองข้างจะต้องมีการทำงานที่ค่อนข้างรุนแรง
ครับ
นะครับเวลาเข้ามาปะทะลูก ซึ่งถ้าทำได้ในจังหวะที่ถูกต้อง แล้วทำได้ในมุมที่มันถูกต้องเนี่ย
ครับ
รับรองว่า speed เกิดขึ้นดีแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเราทำการใช้ข้อมือเนี่ยไม่ถูกต้องเลย
อือฮึ
ไปใช้เร็วเกินไป
ครับ
ไปใช้ช้าเกินไป มันไม่เกิดประโยชน์
ครับ
นะ โดยวันนี้ผมจะแยกปัญหาออกเป็นสองปัญหาละกันปัญหาที่
อือฮึ
1 ก็คือคนที่คลายข้อมือเร็ว
อือฮึ
casting
อืม
casting กับคนที่คลายข้อมือช้า
ครับ
นะครับหรือว่าการ delay มากเกินไปอ่ะนะครับสองปัญหานี้
อือฮึ
มีผลลัพธ์ที่มันไม่ดีทั้งคู่อันแรกเลย
ครับ
casting เนี่ยแน่นอนว่าเราน่าจะเคยได้ยินคำนี้มาแล้วนะครับสำหรับการ casting
ผมว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นเรียกว่านักกอล์ฟที่มีปัญหาส่วนใหญ่นักกอล์ฟ amateur จะมีปัญหาเรื่องนี้แหละคือ
อ่ะ อืม ครับ
casting เดี๋ยวลองดู
คุณอาร์ตลองสาธิตก่อน
ครับ
ว่าการคลายข้อมือก่อนเป็นยังไง
อืม
นะครับ
การคลายข้อ
ทำ slow motion แล้วกัน
อืม
คลายลงมา
คลายก่อนปุ๊บอย่างนี้เหรอ
ใช่คือเวลาคนที่คลายข้อมือก่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะที่คลายช่วงนี้
อืม
แล้วพอเขา impact มันก็จะงัดๆนะครับอย่างเงี้ยเจอเยอะเหมือนกันนะสำหรับคนที่พยายามจะตีให้แรงแล้วปรากฏว่าอ้าว
อ่า เออ
เป็นมือขวาที่งัดแล้วก็ล้วงขึ้นมา
งัดลูกปุ๊บเนี่ยใช่ มันคลายมาแล้ว
ลูกก็จะโด่ง Impact ก็จะไม่แน่น
ความจริงวิธีการคลายจริงๆเราต้องคลายข้อมือเราต้องคลายที่จุด
ใช่ Impact
Impact
จังหวะ Impact เนี่ย
แต่ตอนนี้มันคลายมาก่อนเนี่ยมันก็ไม่มีพลัง
ใช่จังหวะ Impact เนี่ยนะครับเราต้องการให้แขนซ้ายเนี่ยตรงกับไม้แล้วกันคร่าวๆนะครับแขนซ้ายควรจะตรงกับไม้
ครับผม อือฮึ ครับ
ถ้าเกิดว่าแขนซ้ายตรงกับไม้ณจุด Impact เนี่ย
อือฮึ
ก็ รุน speed จะแรงที่สุด
อ่าฮะ
อันนั้นคือปัญหาแรกคนคลายข้อมือก่อนปัญหาที่ 2คลายข้อมือช้าเกินไปก็มีนะ
โอเค โอ้โหอันนี้แหละคือขึ้นมาไม่คลายมาปุ๊บมานี่เลยอย่างนี้
คือไม่คลายอ่ะ มานี่อย่างนี้นะครับอันนี้เนี่ยจริงๆก็อาจจะดีกว่าคนคลายเพราะคนคลายมันจะมีโอกาสหลังลูกแต่ถ้าเกิดว่าคนคลายข้อมือช้าหรือว่าไม่คลายเนี่ย
ครับ อ่า อือฮึ
มันจะทำให้มุมเข้าปะทะชัน
อือฮึ
แล้วลูกก็จะไม่ค่อยลอย
ครับผม
นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำยังไงจะฝึกยังไงให้ข้อมือเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพ
อือฮึ ครับผม
นะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้ยินคำว่า lag
อืม
lag เนี่ยคิดว่าหลายคนน่าจะรู้จัก
ครับผม
นะ lag ก็คือมุมของข้อมือตอนช่วงที่เราเริ่ม downswing ลงมา
อือฮึ
มุมระหว่างก้านนะครับกับแขนซ้าย ตรงนี้แหละคือ
ครับ
lag ถ้าเรารักษา lag ได้นานแล้วใน Impact เราปล่อยข้อมือลงมาได้ทันเวลาเนี่ยตรงนี้แหละคือประสิทธิภาพสูงสุดของการใช้ข้อมือ
อืม อือฮึ ใช่
นะครับ
อือฮึ
ดังนั้นตรงนั้นยืนตรงนี้นะผมจะสาธิต
อย่างนั้นเราวันนี้ดีลคือ
drill วันนี้เนี่ยนะครับมี alignment stick กับ impact bag หรือว่าถ้าไม่มี
ครับ ครับ
impact bag อยากให้เป็น อะไรก็ได้ที่เรา impact นุ่มๆหน่อย
ที่นุ่มหน่อย
อาจจะเป็นหมอนหรือว่ายางรถยนต์ก็ได้นะครับ
ครับ อือฮึ
ให้จับ alignment stick เนี่ยสั้นลงมาแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับให้ลอง
ครับ
back swing ขึ้นไปดูนะ back swing ขึ้นไปจนถึงประมาณครึ่งทาง
ครับ
แล้วเอามือขวานิ้วขวาเนี่ยเกี่ยวไว้ที่ alignment stick ด้านนี้
อือฮึ
จะเห็นว่าเวลาเราเกี่ยวขึ้นไปเนี่ยข้อมือของเราเนี่ยจะโดนรั้งขึ้นไป
ครับ
จะหักจะ hinge up ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้ จะสร้าง feel ของการสร้าง lag
ครับ
นะครับจะมี feel ของน้ำหนักเนี่ยเหมือนรั้งเอาไว้ เพราะว่าเวลาเราตีจริงๆเนี่ยน้ำหนักของปลายไม้เนี่ยมันจะสวนทางไปข้างหลัง
อ่าเพราะว่ามันมีน้ำหนักของหัวไม้อยู่
เราก็จะรู้สึกหน่วงๆ ใช่มันก็จะหน่วงๆไว้
โอเคครับ อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าเราซ้อมเนี่ยนะให้เอานิ้วเนี่ยเกี่ยวไว้เพื่อสร้างความหน่วงของข้อมือตรงนี้นะครับ
ครับ อ่า ครับ
จากนั้นลงมาจนตำแหน่งที่แขนซ้ายเนี่ยชี้ไปสักประมาณ 8 นาฬิกาหรือว่า 7 นาฬิกาครึ่งตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยให้ทำการคลายข้อมือลงมาตีที่ Impact Bag แต่ว่าการคลายแบบนี้นะครับจะต้องมาพร้อมกับการถีบขาซ้ายที่ทันเวลาด้วย
อืม
เพราะว่าถ้าเรา
ครับ
lag ลงมาแล้วเราไม่ถีบขาซ้าย มันจะลงไปที่พื้นหลังลูกแน่นอนนะครับ
หลังลูกเลย ครับ
ดังนั้นหลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจพยายามที่จะ lag แต่ปรากฏว่าไปลืมเรื่องของขาซ้ายนะครับดังนั้นผมอยากให้
อืม
feel อย่างนี้นะครับ รั้งข้อมือซ้ายเอาไว้แบบนี้ด้วยมือขวานะครับ จากนั้นเนี่ยพอเข้าปะทะลูกเนี่ยให้ถีบขาซ้ายขึ้นพร้อมกับคลายข้อมือซ้าย นะครับ จะเห็นได้ว่าจังหวะนี้มันมีแรงดีด
อืม พอดีกัน
ที่พอดีกันนะเดี๋ยวให้คุณนัทลองก่อน
อืม โอ้อันนี้นี่ดิวนี้เหมือนยากเลย
นะครับ
โอเค
จับมือซ้าย
จับมือซ้ายครับสั้นๆปุ๊บ
สั้นๆหน่อยนะครับ backswing ขึ้นไป
backswing ขึ้นมา
แล้วก็รั้งไว้นะครับปั๊บปล่อยอาจจะหลังลูกใช่ไหมฮะ
เกี่ยวไว้ เมื่อกี้หลังลูก
แสดงว่าเรายังไม่ได้ถีบขาซ้ายขึ้น ให้ถีบขาซ้ายแล้วน้ำหนักมาอยู่ที่ซ้ายนะครับ
อ๋อได้แล้ว
ให้ทันเวลาให้อยู่ตรงนี้พอนะครับ
อืม
ไปขึ้น รั้งไว้ พยายามหยุดที่ Impact หยุดที่
อืม
Impact Bag พอนะครับ ได้ ถูกต้องถูกต้องคือถ้าเกิดว่าเราตีแล้วเลยไปเลยเนี่ยบางทีเราแสดงว่าเราไม่คลายไง
อืม อืม
ถ้าเราคลายเนี่ยมันจะต้องตีพอดี
ใช่ปกติผมเป็นคนที่ตีค่อนข้างจะ delay เยอะไม่ค่อยคลาย
ดีเลย เราต้องการให้ feel ของข้อมือซ้ายโดนรั้งเอาไว้เพราะว่าเวลาตีจริงจะมีน้ำหนักของหัวไม้รั้งเอาไว้เวลาเริ่ม
อ่า
downswing ลงมา
ครับ
แต่ถ้าใช้ drill แบบนี้มันจะไม่มีน้ำหนักที่ปลายไม้ดังนั้นเราต้องเอานิ้วมือขวาเนี่ยเกี่ยวเอาไว้นะครับถ้าทำแบบนี้นะเราก้มไว้ก้มไว้ลอง
อ่า
downswing ช้าๆนะครับมันจะมีจังหวะที่หน่วงไว้นะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะใช้ข้อมือตรงนี้ตอนที่แขนซ้ายเนี่ยลงมาประมาณ8นาฬิกาเราก็ปล่อย
อืม อืมครับ
นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองทำดูใหม่ ไปเลย ใช่ ใช่แบนๆหน่อยปึ๊บขึ้นมา ใช่ มานี้ไป ถูกต้อง ใช่นี่เนี่ยชัดเจนเลยนะครับ
อืม อืม
เนี่ยเห็นไหมจังหวะ Impact ถีบขาซ้ายเปิดตัวขึ้นแล้วก็คลายข้อมือ
ครับ อ่ะ อืมผมว่าวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยที่มีปัญหาเรื่อง casting
ครับ
นะครับผมคือการที่เรียกว่าคลายข้อมือเร็วเกินไปเนี่ยถ้าเกิดได้ทริคนี้เนี่ยครับนำไปประยุกต์ใช้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่นพมากๆสำหรับทริคดีๆครับขอบคุณครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ยินดีครับ
สนับสนุนโดย Pronop Academy สนับสนุนโดย Art of Golf Design Your Game